คลิปตัวใด เอา ทอฟฟี่ มึงเปิดดูให้มันจบๆ สิ มันเป็นคลิปอีหยังคะนี่ สาวพรว่าซั่น สาวพรด่าแม่ว่าซั่น โอ้ยเนาะ อันใดเนาะบัดนี้ บ่ได้ติดตามค่ะ ก็เลยบ่รู้
กับน้องใบข้าวแท้ เจ้าก็แชทมาบอกทางไลน์เอาก็ได้ เจ้าบ่ควรไปประจานคนอื่น และเจ้าบ่ควรไปเชื่อเรื่องของคนอื่น เรื่องส่วนตัวของคนอื่น เจ้าบ่ควรไปเชื่อ
นะ ไม่ เดี๋ยวพี่กินกาแฟก่อน
อันนี้คือ
สามแก้วแล้ว
คันเจ้าดีแท้
อันนี้เหรอคะทุกคน
เจ้าให้น้องใบข้าวหยังแหน่ สู้กับ FC ที่เพิ่น FC หลายๆ คนที่เขาบ่ได้เชื่อเพิ่น เขายังให้เนาะ เขายังให้น้องใบข้าว เขาห่วง คันเจ้าห่วงแท้น่ะ เจ้าบ่
ไหนว่าสาวพรบ่ดี
เจ้าประจานแค่อยากเกาะกระแสคนอื่น
ว้าย อยากเกาะกระแส
ถ้ามีอีกครั้งต่อไป สาวพรสิพ้อเด้อสาว
ฮะ เขาบอกว่ากู
ไม่ก็ไว้โทรไปบอกไม่ใช่หรอ เวลาแบบผ้าปกหน้า แล้วสาวพรน่ะเคยเบิ่งบ่ เคยเบิ่งบ่ เวลา FC เขาเว้ากันว่าผ้าปกหน้า สาวพรน่ะมีแต่นอนโกรธขอกขอกขอกอยู่
สาว
ฟัง
FC เขากระสูน
ฟัง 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 ฟังเขาเว้า เราเป็นผู้ฟังที่ดี
หลายคนเขา
เกาะกระแสเขา
สาวพรก็ฮู้ว่าเขาเป็นห่วงแท้ เขาก็แชทมาทางไลน์ แต่สาวพรแค่อ่านหนังสือบ่เป็น สาวพรบ่เป็นหนังสือ แต่ถึงที่สาวพรบ่เป็นหนังสือ แต่ความคิดสาวพรบ่ได้คิดคือเจ้าเด้อสาว มันคนละชั้นกัน มันคนละเบอร์
สาวพรคือซุปเปอร์สตาร์
คือเจ้าสิเฮียน แต่เจ้าน่ะเฮียนสูงนะสาว แต่เจ้าเฮียนสูง แต่ความคิดเจ้าต่ำซื่อๆ แต่อย่าไปประจานคนอื่นเนาะ นั่นแหละความคิดเขาต่ำ ความคิดเจ้าต่ำๆ แหละสาว
ไม่กระตุ้ม
อันนี้คือสาวพร สาวพรกะถามว่าเจ้าเลี้ยงลูกดีบ่ เจ้าเลี้ยงลูกดี เจ้าถามว่าเจ้ามีลูกหลายคน เจ้ามีลูกสี่ห้าคน เจ้าเลี้ยงดี ข้อยกะเบิ่งที่ผ่านมา ข้อยกะเบิ่งคลิปเจ้าอยู่สาว
เดี๋ยว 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 มื้อนั้นไลฟ์สดคือว่าบ่ฮู้จัก มื้อนี้คือบอกว่าเบิ่งอยู่ เนี่ยว่ะ
ที่เจ้าเฮ็ดคลิปลง แต่ข้อยก็บ่เคยไปบูลลี่เจ้า ข้อยบ่เคยไปเว้าเจ้าเด้อสาว ข้อยบ่เคยออกมาเว้า
จ้ะ
ถึงเจ้าสิเว้ากับครอบครัวเจ้าแนวใด เจ้าก็ถ่ายคลิปลง ข้อยก็บ่เคยไปเว้าเจ้าเด้อสาว
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อันนี้มันก็เรื่องของครอบครัวข้อย
ก็คงจะเห็นแค่คลิปนางบี ที่นางบีออกมา แต่ผู้อื่นเขาเฮ็ดลง คือเขามองไม่เห็น เพราะนางบีอยู่ในจุดที่สว่าง อันนี้เข้าใจ นางบีเข้าใจนะคะ พระเจ้าค่ะ
เอา จะไปประจานคนอื่นนะ เจ้าดีแท้บ่สาว เขาเจ้าดีแท้
คนออกมาเฮ็ดเป็นพันเป็นหมื่น เขามองไม่เห็น เพราะเขาไม่ได้สนใจ แต่พอนางบี เขาให้ความสนใจ มันเป็นไปได้วะมือเจ้าค่ะ มันเป็นไปได้ไหม นางบีเว้าดัง นางบีเป็นคนเสียงดังไงคะ
บ่ต้องไปประจานคนอื่นก็ได้
คนละเบอร์
เจ้าบ่ต้องไปประจาน
คนละเบอร์ คนละเบอร์
เนาะ เจ้าดีแท้บ่
จะไม่ให้นางบีดูได้ไง ผู้ใดเข้ามามื้อนี้ ฉันขึ้นไลฟ์ของฉันตะกี้นี้ ผู้ใดเข้ามาก็ให้ฉันไปเบิ่งคลิป ให้ฉันไปเบิ่งคลิป ให้ฉันไปเบิ่งคลิป โอเค เขาขอบคุณ FC ทุกคนที่เป็นห่วงที่ตักเตือน แต่พอนางบีมาตักเตือนกลายเป็นว่านางบีผิด ใช่ไหมคะทุกคน แม่นบ่ พอนางบีพูดนางบีเสียงดัง นางบีเสียงดัง เสียงดังต่อไปนี้ไม่ใช่แบบหมายความว่า เอ้ย บ่แม่น ขอโทษ บ้านเจเดนนอน บ่แม่นจังซี่นะคะ นางบีเสียงดังหมายถึงว่าฉันอยู่ในที่แจ้งไงคะ ทุกคนเข้าใจบ่ พอเป็นนางบีเข้าไปเตือนปุ๊บ นางบีกลายเป็นคนผิด แต่คนอื่นๆ เข้าไปตักเตือน มาไม่รู้ว่าตั้งแต่คลอดลูกจนถึงทุกมื้อนี้นะคะ เขามองไม่เห็น แต่พอนางบีเว้าเขามองเห็นนะคะ พระเจ้าค่ะ เออ